วันนี้เกี่ยวกับเรื่องไตค่ะเรื่องไตใช่
เรื่องไตค่ะอืมอันนี้เป็นระยะไหนแล้วคะ
เอ่อไตทำงาน EGFR เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อสิบเปอร์เซ็นต์ระยะห้าระยะสุดท้ายอืมค่ะ
ระยะห้า ระยะสุดท้ายแล้วค่ะ ผู้ป่วยเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
อายุเจ็ดสิบเอ็ด
โอ้เจ็ดสิบเอ็ดอืมอายุเยอะพอสมควร
ใช่ เขาบอกว่าเขาเป็น อันนี้คือที่ที่บีคุยด้วยนี่จะเป็นสามีเขาอีกทีนะ
อืมค่ะ
สามีเขามองหาว่าเขาจะเอ่อมีอะไรช่วยภรรยาเขาได้บ้าง คือภรรยาเขาเนี่ยเป็นความดันเบาหวานครบสูตรเงี้ยมานานทานยามายาวนานมากจนกระทั่งไตเสื่อม
อืม
คือเขาก็รู้แล้วแหละว่าไตเสื่อมอ่ะแต่เขาก็
ค่ะ
ด้วยความไม่รู้เนาะก็หาอะไรมาทานใช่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 เขา
อืม อะไรมาทานนู่นนี่นั่นเนาะเหมือนเราอยากให้สุขภาพดีขึ้นอืม
อ่าเขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่คุมอาหารตั้งแต่ดูอันโน้นอันนี้มาให้ทานมีแต่แย่ลง
อืม
เขาบอกมีแต่แย่ลง แล้วก็ล่าสุดเนี่ย
อืม
อาการที่เกิดก็คือตอนนี้ทั้งคันทั้งบวมใช่ไหม้คะตอนที่เขาจริงๆตอนที่เขาติดต่อบีมาเนี่ยเขาบอกว่า
โอ ค่ะ
ภรรยาเขาเนี่ยคันกับบวม
อืม
เอ่อจะมีอะไรแนะนำบ้างอะไรอย่างเงี้ยบีก็บอกว่าบีขอดูผลเลือดก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดยังไม่มีผลเลือดเนี่ย มันก็พูดยากว่าอะไรเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเขาไปตรวจอนามัยก่อนอันนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กรุงเทพ
ไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
เขาก็ไปตรวจแล้วก็ส่งผลเลือดมาให้บีดู
ค่ะ
ก็ผลเลือดเนี่ย Bun เก้าสิบเก้า
อืม
รู้ไหมอืม
อืม ปกติแล้ว Bun ค่านี้นะเราจะ
ไม่เกินเท่าไหร่
แค่ยี่สิบยี่สิบ
ไม่ให้เกินยี่สิบไม่ให้ต่ำกว่าแปดคือไม่ควรต่ำกว่าแปดใช่ไหมคะแล้วก็ไม่เกินยี่สิบอันนี้ Bun เก้าสิบเก้า
โอ้เก้าสิบเก้า อีกนิดนึงทะลุร้อยแล้วว่า
แล้วก็ Creatinine เนี่ย เจ็ดจุดห้า อายุเจ็ดสิบเอ็ดเพศหญิงคูณไปแล้วปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดออกมาไตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมจริงๆถ้าดูอีกตัวเนื้อ อี พี ไอ นะเหลือห้าด้วยซ้ำ
อืม
ค่ะเขาก็เลยบวมไงแล้วก็ก็เลยคันไงคราวนี้บีก็บอกว่าเอ๊ะคุณคุมอาหารคุมครับ
อืม อืม
เอ่อผมเนี่ยให้กินแบบโอ้ยข้าวต้มเลยข้าวต้มแล้วก็หมูหยอง
อืม
ภรรยาชอบมากเลยหมูหยองนี่จริงๆว่าเป็นอันดับแรกเลยที่ไม่ควรทาน
ถูกต้องค่ะที่เราจะห้ามเลยใช่
สำหรับคนที่ไตเสื่อมใช่เพราะมีโซเดียมเยอะมากนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นของแปรรูปที่เราก็ห้ามนั่น
คือไตเสื่อมเนี่ยอาหารต้องสดใหม่ทุกมื้อ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมต้องทำสดใหม่ทุกมื้อแล้วควรจะเป็นโปรตีนธรรมชาติเช่นไข่
ใช่ค่ะ ใช่ ไข่ขาว
ปลา
ปลา
เต้าหู้อะไรอย่างนี้เนาะอะไรประมาณนี้
เต้าหู้อ่าแล้วก็ไก่
อ่าไก่เนื้ออกไก่อะไรอย่างนี้แต่ว่า
อ่า อกไก่นะคะไม่ติดมัน
ถ้าระยะสุดท้ายนี่ก็ยังต้องมีปริมาณที่จะทานได้อีกว่ามากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะก็บีก็บอกว่าโหเห็นผลเลือดแล้วเนี่ย
อืม ใช่ใช่
คือบีเห็นใจคุณเลยนะว่าคุณเนี่ยอยากช่วยแต่ว่าเผอิญว่ามันผิดทางคราวนี้ต้องหยุดหมดเลยอ่ะหยุดหยุดเรื่องโปรตีนนี่คงทานอะไรไม่ได้แล้วเนาะ
อืม อืม ค่ะ อืม
บี ยู เอ็น เก้าสิบเก้าเนี่ย
ใช่ใช่
บีก็บอกว่าตอนพักนี้ทานเจนะ
ค่ะ
กินผักต้มไปก่อน
อืม
ผักต้มข้าวต้มอะไรอย่างนี้นะคะแนะนำเรื่องอาหารไปแล้วก็แน่นอนต้องแนะนำ
อืม เจล
คู่นี้ของเราใช่ไหมคะอูมิฮาร์ทนะคะ
ค่ะ อูมิฮะนั้นพี่พี่ตาคุณมีแนะนำไปยังไงคะ
ต้องอูมิสองฮาร์ทหนึ่งต่อวัน
อูมิสองฮะหนึ่งอันนี้คือชุดฟื้นฟูเร่งด่วนเลย
ใช่เพราะว่าตอนนี้ระยะสุดท้ายแล้วนะก็เขาก็โอเคบีก็ให้ข้อมูลต่างๆนะคะรวมทั้งแนะนำเรื่องอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอเค
ค่ะ ค่ะ
เขาก็สั่งไปทาน
ค่ะ
สั่งไปทานแล้วเนี่ยเขาก็โทรมาสักเจ็ดวันเนี่ยเขาโทรมาแล้วเจ็ดวันเนี่ยเขาโทรมาเขาบอกว่า ภรรยาดีใจมากเลยได้ทานผัก
อื
เออ
ม
แปลว่าก่อนหน้านั้นคงไม่ค่อยได้ทาน
<laughs> ข้าวต้ม
เออก็บอกว่าได้ทานผักต้มแล้วดูรู้สึกภรรยาสดชื่นขึ้น
เออ
เออภรรยาสดชื่นขึ้นได้ทานผักโอบีก็ดีใจด้วยค่ะเพราะว่าไอ้ที่ทานมานั้นมันไม่ถูกไง
แต่กินข้าวต้มหมูยอ
เออ
ตอนนี้ทานถูกแล้วว่าเขาน่าจะสดชื่นขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอครบสิบสี่วันผมโทรคุยกันอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
เอ่อสิบสี่วันเนี่ยเอ่อได้คือส่วนมากเขาโทรอ่ะมันเลยไม่ค่อยมีให้ดูว่าหน้าจอเออว่าเป็นยังไงเขาบอกว่า
เป็นมีมีไลน์อะไรอืมค่ะ
ดีมากไอ้ที่ทานเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยคุมความดันเขาจะมีเครื่องวัดความดันให้ภรรยาเขาเนี่ยทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บีก็เคยแนะนำไว้แล้วว่ามันต้องจดด้วยนะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือเรื่องไตเนี่ยเราไม่อยากให้ทานยาเยอะถูกไหมแล้วทำยังไงถึงจะปรับยาได้เราก็ต้องมีสถิติให้คุณหมอดูเนาะ
อืมค่ะ อืม
เราก็ต้องวัดความดันว่าเออช่วงนี้เราเท่าไหร่เช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ยแล้วเราจดไว้แล้วเอาสมุดนี้ ไปให้คุณหมอดูเผื่อคุณหมอจะได้อ๋อดีขึ้นอย่างนี้อย่างนี้จะได้ปรับยาให้ป่ะ
ค่ะ เออ อ่าค่ะ
นะใช่ไหมแล้วก็คุมอาหารถ้าเบาหวานดีก็จะได้ลดยาเบาหวานอะไรเงี้ยเขาบอกดีจริงๆเขาบอกว่าเขาเนี่ยจดเรื่องความดันเนี่ยของภรรยามาไม่เคยนิ่งอย่างนี้มาก่อนเลยเขาบอก
อืม
อืม
ตั้งแต่ทานอูมิฮาร์ทของเรานะความดันเนี่ยจะนิ่งอยู่ที่แปดสิบเอ็ด ร้อยยี่สิบห้า
โอ
อ้
อืมเขาบอก
ืม
ดีเลย
นิ่งอย่างนี้เลยเขาบอกทุกทีเนาะโหสวิงมากแล้วก็สูงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกตอนนี้ความดันดีมาก
อืม
แล้วก็ ไม่เคยขับถ่ายดีอย่างนี้มาก่อน
อื ม
อืม
อืม
เมื่อก่อนกินแต่หมูหยอง
คือมันไม่ เออคือ
ไม่มีวิตามินไม่มีกากใยอะไรเลย
เออเขาบอกขับถ่ายดีเข้าห้องน้ำนะบีบอกว่าคือคือมีอาเจียนด้วยนะบีก็
อื ม
อืม
บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าถ่ายด้วยอาเจียนด้วยเนี่ยเป็นอาหารเป็นพิษหรือเปล่าคือ
อืม
อืม
คือเพราะว่าอาการแบบนี้มันก็เกิดขึ้นกับเรื่องอาหารเป็นพิษได้นะบอกคุณดูดีๆนะถ้าเกิดเป็นอาหารเป็นพิษเนี่ยต้องไปหาหมอไปโรงพยาบาลให้น้ำเกลือนะแต่เขาบอกว่าพอวันรุ่งขึ้นบีก็โทรเช็คเขาบอกว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่ได้ท้องเสียคือเขาถ่ายได้เอ่อยังเป็นก้อนแต่ง่าย
ค่ะอืม อืมค่ะ อืมง่ายกว่าปกติอืม
ง่ายขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นใช่ง่ายขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ อาเจียนนะอาจจะเป็นเพราะว่าของเสียเขาเยอะคุณ บียูเอ็นเก้าสิบเก้า
อ๋ออ๋อใช่ใช่
คุณอย่าลืม creatinine creatinine เจ็ดจุดห้า
มีการผะอืดผะอม
น่ะ
อืมใช่
มันก็คงแบบ
ผะอืดผะอมแล้วมันดันเนาะใช่ค่ะ
ใช่ใช่มันก็เลยแบบมีของเสียเยอะอ่ะบีก็เขาก็บอกว่าโอเคแต่ว่าคือโดยรวมแล้วตั้งแต่ทานเจลไปเนี่ยนะสองอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าดีมาก
อืมค่ะ ค่ะ อืม
เออเขาก็ประทับใจอะค่ะที่ว่าเออได้ได้เจอตัวนี้อ่ะเขาก็หวังว่าเดี๋ยวเอ่อตรวจเลือดครั้งหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีผลดีปรากฏคุณบีเขาโทรมาคุยเรื่อยว่าคุณบีวันนี้ดีขึ้นวันนั้นอย่างนี้ดีอันนั้นดีอะไรอย่างเงี้ยบีก็ดีใจเนาะเวลาที่ลูกค้าโทรมาเล่าเราก็ดีใจด้วยเออ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะดีใจปลื้มใจ
สุขใจนะที่ทำให้ช่วยให้ผู้คนสุขภาพดีขึ้นเนาะเออจากคนที่จะต้องฟอกไตแล้วก็ไม่ต้องฟอก
หลายๆคนสุขภาพดีขึ้นอืม ค่ะ
คนที่แบบลุกไม่ไหวเดินไม่ไหวก็ลุกขึ้นมีแรงอะไรอย่างนี้เนาะมันก็เป็นความภูมิใจ
อืมค่ะ ค่ะ
เล็กๆในใจพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค